ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม A Max Good Car นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์สาขาท่ามะเขือนะครับ วันนี้มาส่งมอบรถ Toyota Revo ตอนเดียวนะครับ พบกับเจ้าของใหม่แล้ว อันนี้ชื่อคุณอะไรนะ
ดวงธิดากาลาสีค่ะ
ดวงธิดาเนาะ
ค่ะ
ของพี่ดวงธิดามาจากที่ไหนเอ่ย
อุทัยค่ะ
อ๋อ มาจากอุทัยธานีเลยเนาะ ก็ต้องถามก่อนซื้อรถคันนี้ ซื้อเนี่ย เคยเห็นรถคันนี้ก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยค่ะ
เพิ่งจะมาเจอตัวจริง รถเพิ่งจะได้เห็นวันนี้
ค่ะ
นะครับ อย่างที่บอกเนาะ อันนี้ลูกค้านะครับ เคสนี้ดูมาจากเพจหรือ Facebook ของทางแม็กกูดคาร์นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาให้ที่บ้านเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาเลย
ไม่ต้องมาค่ะ
ครับ เอกสารยุ่งยากไหม
รับรถได้เลย ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ
ออกง่ายมาก
ออกง่ายมาก ตอนนี้พี่ดวงธิดาทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทำไร่ค่ะ
ทำไร่เนาะ
ค่ะไร่
ทำไร่มัน
มันสำปะหลัง
เป็นอาชีพเกษตรกรเนาะ
ค่ะ
คันนี้ก็ซื้อไว้ใช้เนาะ เผื่อไปบรรทุกปุ๋ยบรรทุกยาบรรทุกอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ใช่
นะครับ อันนี้เห็นรถแล้วถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจเนาะ
ค่ะ สวยด้านในก็สวยดี
ด้านในก็สวยอีก
ค่ะ
สวยทุกด้านเนาะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้อยากให้แนะนำเพื่อนๆหน่อยนะครับ ที่จะมาซื้อรถกับแม็กกูคาให้แนะนำก่อน
ค่ะ ถ้าใครอยากออกรถก็มาที่เต็นท์นี้นะคะ ออกง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก เรื่องเอกสารก็ง่าย บริการถึงที่ เราอยู่ที่บ้าน อย่าเข้าไปหาเราเองค่ะ
โอเค ของเราบริการดีไหม
ดีค่ะ บริการดีมากค่ะ
บริการดีเนาะ โอเค
ค่ะ
ในอีกเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่ ลูกค้าได้รับรถกลับไปเนาะ คันนี้ดาวไปเท่าไหร่นะ
10,000ค่ะ
ดาวไป10,000
ค่ะ
โอเคนะครับ ดาวหลอก10,000จริงไม่ต้องดาว <laughs> ครับ วันนี้ก็ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็ขอขอบคุณพี่ดวงธิดาเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้เอาไปใช้ร่ำรวยเร็วร่ำรวยเฮงๆนะครับ วันนี้ผมเอแม็กกูดคาพร้อมพี่ดวงธิดาขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ